ข้าวเหนียวมูนอีกแล้วค่ะทุกคน ต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะคะ ทำอีกแล้ว ก็คุณนายจากราชบุรีเอาน้ำตาลเพชรบุรีมาฝาก ก็เลยต้องทำ วันนี้นี่มีนิดเดียวก็ต้องทำนิดเดียวนะคะ อันนี้นี่พอคว่ำลงไป อันนี้เขาเรียกติ้วมวย วางไปที่หวดนะคะ วางไปที่หวด ทีนี้น้ำนี่ปรุงรสแล้ว ปรุงรสแล้ว อร่อยแล้วนะคะ ก็เอามาคลุกเคล้า จี๊ดจี๊ด ทำไมไม่ค่อยๆ เทลงไป เทลงไปกลัวมัน เนี่ย อย่างนี้เลยทีเดียวค่ะ เนี่ย วันนี้มีมะม่วง มะม่วง มะม่วงบ้านแม่ ผอ. ก็เยอะนะคะ เนี่ย คลุกเคล้าอย่างเงี้ย คลุก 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 ใส่น้ำลงไปหน่อย วันเนี้ยใส่น้ำเยอะหน่อย ข้าวมูนก็จะแฉะนิดหน่อยนะ มัวแต่พูดค่ะ เมื่อกี้นี่ดูแต่มอง FC ที่รักของแม่ ผอ. ก็เลยใส่น้ำลงไปเยอะหน่อย พอคลุกเคล้าอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนี่นะคะ เราก็ต้องปิดไว้ทีนี้ค่ะ ปิดไว้ ปิดไว้ ให้ข้าวนี่กลืน ให้ข้าวนี่กลืนน้ำกะทิ น้ำตาลโตนดเพชรบุรี เกลือ สามอย่างนี้แค่นั้นเองอะนะคะ แล้วก็ชิมตามที่เราชอบ แล้วก็คนๆ อย่างเงี้ย แล้วก็เสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะน้อยไปเยี่ยมคุณนายท่าน ผบ. ณพิน เคยมาอยู่ที่นี่ตั้ง 4 ปีนะคะ ทีนี้ก็เกิดความผูกพัน เลขาน้อยที่เป็นลูกศิษย์ ต่อมาก็มาเป็นลูกสาวเนี่ยนะคะ ก็ไปเยี่ยม เพราะว่าสามีของเลขาน้อยนี่เป็นผู้คุมเรือนจำ ก็เลยไปเยี่ยม ไปเยี่ยมท่านก็ฝาก อุ๊ย เยอะแยะมาเลย เสื้อผ้า หน้าผม น้ำตาลโตนด เห็นแม่ ผอ. ออกคลิปในการทำข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมูนอยู่ตลอดเวลา ข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ ท่านก็เอามาให้ พอเอามาให้แล้วทีนี้ก็สนองความรัก แม่ ผอ. ก็มีข้าวกล้อง ข้าวกล้องงอก ข้าวฮางงอกไปฝากท่านนะคะ กระทั่งท่าน ผบ. ที่เกษียณไปแล้วนี่ สุขภาพดีขึ้น จะดีขึ้นเพราะคุณหมอ หรือจะดีขึ้นเพราะกำลังใจ หรือจะดีขึ้นเพราะข้าวฮางงอกของแม่ ผอ. ก็ตาม ก็ขอให้ทั้งคุณนายและท่าน ผบ. สุขภาพดีตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ